สวัสดีครับอยู่กับผมตี๋เล็กสายมันครับผม กลับมารับชมกันต่อครับ กับทีมงาน น้องนนท์ครับ น้องนนท์ดัมซิ่ง นี่ล็อกกี้สีขาวออกไปแล้ว นี่ครับบริเวณที่ขุดดิน ขุดเป็นร่องน้ำครับ เจ้าสมพงษ์ของเสียติน ม้าขาวเจ้าเสน่ห์น้องนนท์ครับ กำลังถอยไปใส่ดินพิกัดเดิมครับผม สวนอินทผลัมอยู่ที่บ้านจรวย ตำบลลำดวนอำเภอลำดวน จังหวัดสุรินทร์ครับ โครงการจะทำบ้านสวน เจ้าของเขาว่างั้นนะ ถอยยาวถอยยาวครับ นี่ครับเจ้าสมพงษ์ครับ โกเบโก้ เอช เค ศูนย์สี่ห้า กำลังขุดดินใส่ม้าขาวเจ้าเสน่ห์ครับ ขุดเป็นร่องน้ำที่ขุด ทำร่องน้ำ แล้วก็เอาดินใส่ดำครับ ไปเทถม จุดที่จะ สร้างบ้านครับ บริเวณด้านหน้าทางเข้าสวน เมื่อกี้วุ้นเส้นโทรมาบอกว่ารถ น้องพารวยจอดขวางทางเขา ให้ไปขยับรถด้วย นะครับเดี๋ยวก็จะตาม ตามตูดม้าขาวออกไปแล้วกัน ตามตูดม้าขาวออกไปดู ที่เทแล้วก็ขยับรถให้ ให้เขา นะครับ ไปจอดรถทับ ทับเส้นทางอาจจะรถอาจจะสัญจรไม่ได้ต้องขออภัยด้วยนะครับ นี่บังฝุ่นใหม่ โอ้โห ยางลั่นครับ บอกเลยว่ายางลั่น วันนั้นที่สาวนุ่น มาหาน้องนนท์นะครับ น้องนนท์ขับน้องมะนาว ท่อหอนดีเหลือเกิน เดี๋ยวไปขยับรถก่อนครับ เรียบร้อยครับต้องขออภัย ด้วยนะครับผมพอดีจอดรถขวางทางเขา ไม่สามารถขยับได้ ไม่ไม่สามารถหลบหลีกได้ ก็มาขยับออกครับ วิ่งงานกันอยู่สองคันครับเป็นงานปากบ่อใกล้ๆเทใกล้ๆครับ รถขุดก็เจ้าสมพงษ์นะครับโกเบโก้ เอช เค ศูนย์สี่ห้า หกล้อล็อกกี้อีซูซุ หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า สองคัน นะครับสีขาวทั้งสอง ก็ม้าขาวเจ้าเสน่ห์น้องนนท์แล้วก็ อีกคันหนึ่ง คันนี้แหละครับคันที่ไปเมื่อกี้นี่ แล้วก็มีรถไถนะครับ รถไถ คอยเกตดินอยู่หน้างานด้วยหนึ่งคัน อากาศกำลังดีเลย อ่ะเดี๋ยวก็ รอช็อตเด็ดๆนะครับ ไว้เจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ